เริ่มเล้ว โบเมลดานุ่งชุดว่ายน้ำเซ็กซี่นิดๆเต่ระวังอาเล็กเห็นจะโดนตี ทำเอาบรรดาเฟ้นๆเข้ามาคอมเมนต์พร้อมทั้งกดไลค์กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
คงต้องรอถามกับเจ้าตัวอีกที
เมื่อนางเอกคนสวยอย่างโบเมลดา ได้โพสต์ภาพของตัวเองในชุดว่ายน้ำวันพีซสีขาวพร้อมทั้งนั่งอยู่ที่โขดหินลงอินสตาแกรม พร้อมทั้งระบุแคปชั่นเป็นอีโมจิคอนรูปก้อนเมฆโดยแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เซลว่าพี่เล็กไม้เรียวสั่นแล้วจ้างานนี้จะถูกใจพี่เล็กหรือเปล่า คงต้องรอถามกับเจ้าตัวอีกทีสำหรับโบเมลดานอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วเธอยังพ่วงด้วยตำแหน่งไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสิบสาม ก็ไม่แปลกใจเลยจริงๆค่ะว่าทำไมนั้นเธอถึงสูงยาวเข่าดีขนาดนี้